สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเอาเริ่มแล้วครับขุดสระ เดี๋ยวจะเอาต้นไม้ลงก่อน ตรงนี้จะเป็นสระ ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ประมาณ งานกว่าๆเกือบสองงาน แต่ว่าเอาต้นไม้ออกก่อนครับ เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ต้นอลางหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันต้นอลางนี่ต้นอะไรไม่รู้นะ แต่ภาษาลาวเขาเรียกต้นอาราง แต่ภาษาไทยเราไม่รู้ครับ เดี๋ยวมาดูหัวหน้าแสบ ทำการล้มกัน ขุดสระ หัวหน้าแสบมา ช่วยงานนี้มีแต่งานชั่วโมงนะ ไม่มีงานตักดินครับคนกรุงเทพ ก็คือจันก๊อฟ จุดพักสงกรานต์ครับ ก็คือ ไม่ใช่ว่าเราให้ทำงานอย่างเดียวเราให้หยุดพัก หยุด หยุดในการ ทำงาน วันสงกรานต์ครับ เราก็จ่ายเงินปกตินั่นแหละ แต่ว่าเราจ้างอันนี้มาพิเศษครับ เอาละลมเลย ล้มไป เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้กว่าจะเขาจะเติบโตมาได้นี่ประมาณยี่สิบปีมั้งเนี่ย ล้มแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีครับ ประมาณเนี่ยขุดประมาณสองนาทีเองล้มเลย แต่ว่าอย่าดราม่าครับเพราะว่าเจ้าของที่เขาให้อยากได้สระ มันจะได้กว้างๆหน่อย จะได้ชั่วโมงหน่อยเพราะเราทำชั่วโมงครับ อุ้มเลย ช่วงนี้งานดิน งดก่อนครับ ทำชั่วโมง ต้องขออภัยหกล้อด้วยครับ <laughs> หกล้อดำเพราะว่าไม่มีใครลงดินเลยช่วงนี้ เงียบเงียบเหลือเกิน โอ้ใช้ระบบอุ้มเลยครับ อุ้มไป เอาไปเผาถ่าน โล่งแล้วทีนี้ จานเสพทำงานสบายหน่อย อันนี้เราทำตาม คำสั่งของ เจ้าของนะ ว่าจะเอายังไงครับให้วางตรงไหนบอกได้ เราทำให้หมดครับเพราะว่าเราทำชั่วโมง ได้ไหมเนี่ย ไปโดนต้นยางเอาด้วย ต้องตัดออกก่อน โอ้ยโอ้ย อ่าพลิกแล้วครับ หักออกเลย อ่า อ่าถูกใจไหม <laughs> ขยับไปอีกนิดนึง เรียบร้อยครับตรงนี้ก็จะโล่งแล้วขุดสระได้สบายแล้ว อาจารย์แสบทำงานใจเย็นนะ เขาจะ ไม่ใจร้อนครับ